อันนี้โดนไฟไหม้ไปรอบนึงนะคะ
โดนไฟไหม้แล้วทีนี้ใช้เอาปุ๋ยกิ่งทองเอาปุ๋ยใบยกมาใส่เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้าครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีเจ้า วันนี้นะเจ้า อันนี้เป็น ต้นถั่วลิสงนะเจ้า เอามาทำปุ๋ยเจ้า อันนี้เป็นลำไยนะเจ้าที่โดนไฟไหม้นะเจ้า ได้บำรุงด้วย ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟใบยกนะเจ้า นะเจ้า โดนไฟไหม้นะเจ้า อันนี้คือ ต้นที่มันแตกออกใหม่นะคะน้องอัน
อันนี้โดนไฟไหม้ไปรอบนึงนะคะ
โดนไฟไหม้แล้วทีนี้ใช้เอาปุ๋ยกิ่งทอง เอาปุ๋ยใบยกมาใส่เจ้า มันก็คืนต้นแบบนี้เลยลูก มันคืนดู นี่เอามาทำปุ๋ยนะเจ้า เพิ่งใส่ปุ๋ยใบยกไปแค่ครั้งเดียวนะเจ้า ใบสวยมากๆเลย
อันนี้คือโดนไฟไหม้ทั้งสวนเลยนะคะ แต่ว่าใส่ปุ๋ยไปนะคะ แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้ใหญ่มาก เก็บเอาถั่วดิน
สงก็ได้กิน
เยอะแยะเลย
มาสวนไม่ต้องซื้อกับข้าว
อันนี้เขาเพิ่งเก็บไป เมื่อวาน
กินได้หมดเลย
เมื่อวานก่อนแต่ว่า ยังมีเยอะอยู่นะคะ เก็บไปต้มกิน
ได้ตรงนี้ต้นนึง
อืม เยอะแยะเลยอ่ะ
นี่ไงตัวใบมันสวยแล้วนะเนี่ย ดินดีมากๆเลยดูดิ ได้ละ เดี๋ยวรอบหน้าฝนหน้าก็แค่เอาปุ๋ยมาใส่ก็ ตอนที่มันออกลูกก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็เสร็จละ
เจ้าหลังจากที่ไปตัดแต่งกิ่งที่สวนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป็น ที่อยู่ในบ้านนะเจ้า มีอยู่ที่ประมาณ สี่ มีประมาณเก้าต้นนะเจ้า ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะเจ้าและใส่ปุ๋ยทางดินของแร่ธาตุภูเขาไฟใบยกนะเจ้า ใบงามมากๆเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า สวยงามมากๆเลยนะเจ้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะเจ้าสนใจนะเจ้าปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟใบยกนะเจ้า ราคาสมาชิกนะเจ้าถุงละสามร้อยบาทนะเจ้า ปุ๋ยน้ำกิ่งทองนะเจ้าราคาสมาชิกนะเจ้า เก้าร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า เดือนนี้ทั้งเดือนนะเจ้ามีโปรโมชั่นตัวนะเจ้า ซื้อปุ๋ยใบยกหนึ่งตันสี่สิบลูกนะเจ้า ราคาอยู่ที่หมื่นสองนะเจ้า ได้ปุ๋ยน้ำกิ่งทองสามขวดนะเจ้า ขวดละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า มีโปรโมชั่นเดือนนี้เดือนเดียวนะเจ้า เพื่อนๆคนไหนนะเจ้าสนใจนะเจ้าจะรวมรวมกันซื้อก็ได้นะเจ้า วันนี้นะเจ้าครัวมะนาวเปรี้ยวใบพัชรีนะเจ้า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า